นะกองหลังโยน เอาจักรีครอบครองบอลได้อยู่เอาจับบอลนิ่งยัง ล็อกบอลไว้เอาจ่ายมาที่แดนกลางนะครับคุณวัฒนาทำไงดีโยนไปที่แบ็คปีกขวาคุณวิโรจน์
ทายเอาไว้เบิ่งตลกตลก
ล็อกหนึ่งจังหวะผ่านมาที่หน้าประตู เอาหมุนอยู่ เอามา นะเสียบอลให้บ้านหนองหวายอีกนะครับบ้านหนองหวายโอ้จ่ายมาที่แดนกลางเบอร์8พี่อสันทำไงดีเบอร์13ล็อกหนึ่งจังหวะล็อกเข้าซ้ายล็อกอีกหนึ่งจังหวะเข้าซ้ายอีก วนหาพวกย้อนหลังกลับมาอ้าวจ่ายมาที่ อ้าวทีมบ้านหนองหวายได้บอลอีกนะครับ พี่เตี้ยทำไง ล็อกเราไม่ผ่านนะครับ ฟาวล์ครับลูกนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ รูปเกมนะครับ ทีมกรุงเทพมหานครรู้สึกว่าจะเป็นรองอยู่นิดๆนะฮะ
ไทยอ้วนก็สิแล่นคล่องไว้อาหารอยู่นะ
เพราะแดนกลางครอบครองบอลไม่ได้เลยนะครับ
ไอ้โลดเหรอวะ
เอาหลุดไปแล้วครับ
อ้าวบ่มีไผตาม
เอาไผตามถ้าตามก็ได้นะ
จับไม่ได้ทำไงดี
อ้าว
โยนมานะครับนะคุณพี่ชาญทำไงคุณพี่ชาญจ่ายมาที่ทางขวานะครับอเอ็นทำไมอเอ็นโอ้โหจ่าย เอาพี่สมานเอาจ่ายไหมแดนกลาง โอ้โหเบอร์เก้า
เตะพร้อมขาอ่อนพร้อม
คุณวัฒนาได้บอลแล้วครับคุณวัฒนาทำไงดีมองเพื่อนอยู่โยนยังโยนโยนมาแดนกลางเบอร์9ล็อกหนึ่งจังหวะไม่ผ่าน
เอา
เบอร์9ได้อีกครั้งหนึ่ง
บ่มีผู้ใดแล่นมา
ล็อกอีกรอบหนึ่ง
โอ้ยแลนเบิ่งเอา
จ่ายไปที่โอ้โหคุณปิตินันท์จ่ายไป
อ้าว
เบอร์10 ตัดทอนนะครับทำไม่ได้นะครับยิงไม่เข้าไม่เป็นไรครับ
โอ้ย เอาไอ้อ้วนเอา
เอาคุณหารแย่งบอลได้นะครับคุณจักรีย้อนหลังมานิดนึง ตอนนี้บอลเป็นของบ้านหวายแล้วอเอ็นทำไมเอาพลิกแดนกลางโอ้ล็อกอีก ไม่ผ่านนะครับ
เอามาอีกแล้วบอลมาอีกแล้ว
กองกลางของ ทีมกรุงเทพมหานครแย่งบอลได้เอาจ่ายไปที่คุณวิโรจน์เอาเข้าทันไหมไม่ทัน
เบิ่งว่าสิตาย
บ่มีผู้ใดถามมาเตะเขาโกนี่
เอา ทำไงดี
ก็คือของเขาแหละตอนที่ว่าบอลมันแล่นไปมันไม่ไป
บ้านไหวโยนขึ้นซ้ายนะครับ
แล่นบ่ทันนะบ่
เอาล็อกอีกรอบนึง
ไม่ปัญญาแล่น ไอ้ต้นไปเปลี่ยนแล้วแม่นะ
นะ
เฮ้ยเปลี่ยนไป ไอ้นั่น ไปไอ้หานะ ไอ้เปลี่ยนแล้วแม่